สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับลูกบ้าน เอ บี นะครับก่อนที่จะไปชมคลิปความน่ารักของบอสบอยซอแอนเรามาอัปเดตงานวันนี้ก่อนวันนี้วันที่ ยี่สิบหกหมอลำใจเกินร้อยนะครับเล่นอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับใครที่อยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจบอสบอยกันเยอะๆนะครับ ส่วนซอแอนนะครับวันนี้มีสองงานโดยมีงานอยู่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับในช่วงของกลางวันส่วนตกดึกนะครับซอแอนก็ต้องเดินทางไปที่จังหวัดเลยดังนั้นใครที่อยู่ใกล้ที่ไหนก็อย่าลืมไปให้กำลังใจซอแอนนะครับ ส่วนเมื่อคืนนะครับซอแอนเล่นอยู่ที่ในตัวเมืองนะครับของขอนแก่นส่วนบอสบอยนะครับก็เล่นอยู่ที่น้ำพองดังนั้นก็ไม่ได้ไกลกันดังนั้นทั้งคู่หลังจากที่เสร็จงานก็เลยได้มาพักมาอยู่ด้วยกันที่บ้านพักที่ขอนแก่นนะครับแล้วก็มากินหมูกระทะกันสองคนแบบน่ารักน่ารักนะครับเพราะว่าก่อนจะแยกกันทำงานหลายวันงานนี้รับรองว่ามีคนงอแงอย่างแน่นอนนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ตีสามนะครับผม กลับมาบ้านที่ขอนแก่นครับ วันนี้แอนมีคอนเสิร์ตช่วงเย็นที่ขอนแก่น แล้วก็ผมก็อยู่ที่อำเภอน้ำพองครับ กลับมาถึงบ้านแล้ว
จวด
มานอนประมาณสี่ มื่นไปเฮ็ดบุญในสารคาม พาไปบ้านงา แล้วทีนี้ หลังจากนั้นก็จะแยกกันผมก็จะไปยโส แอนก็จะไป กลับมาที่ขอนแก่นแล้วไปงานที่หนองคายนะครับ จะไม่ได้เจอกัน
เมืองเลยเมืองเลย
ขอบอกลูกบ้านแล้วก็แฟนคลับทุกคนนะครับ
ไม่ บ้าบอผู้สายจอบเพิ่นก็สิจอบเด้บัดนี้ปฏิบัติการเด้บัดนี้
ว่า เราจะต้องแยกกันประมาณเจ็ดวัน
น่ะ เอาแล้ว
เจ้าอย่าคิดฮอดไปเด้อเจ้าอย่าคิดฮอดไปเด้อ
เราอย่าไปใส่ใจกับคนที่ส่งออกความมากกับเรากันละคนบอกเลยเท่านั้น จอบแล้วนี่ทำงานแล้วนี่ ประชุมแล้วนี่
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาบ่ต้องบอกบ่ต้องบอกว่าเขาแยกกันยังมือ
อ๋อ ขอลืมข้าว เอาไม้ได้สั่น
พร้อมแล้ว
สิ่งที่ซ้อแอนนะครับเป็นห่วงลูกชายโต ลูกชายคนใหญ่อย่างบอสบอยนั่นก็คือกลัวมีกลุ่มคนนะครับส่งข้อความเหมือนกับครั้งที่ผ่านมาครั้งที่แล้วแล้วมาเมื่อห่างกันก็จะมีข้อความว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ นะครับส่งไปให้บอสบอยได้อ่านก็จะทำให้บอสบอยนะครับคิดหนักว่าอย่างนั้นเอาเป็นว่ายังไงก็ระมัดระวังไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับเหมือนที่ซอแอนพูดเพราะว่ามันมีกลุ่มคนที่ไม่ชอบทั้งคู่อยู่แล้วพร้อมที่จะปั่นพร้อมที่จะสร้างกระแสให้สองคนนี้ อ่า ยังไงล่ะ ผิดใจกันนะครับยังไงก็หนักแน่นหนักแน่นหน่อยนะครับ คุณพ่อบอย
ก็ไม่ได้เป็นอะไรขอแค่แบบตัวเองเขาโทรไปแล้วรับสาย
ตลอด
เอาเป็นว่านะครับลูกบ้านนะครับห่างกันช่วงนี้ก็อย่าลืมนะครับไปให้กำลังใจในไลฟ์สดไม่ว่าจะเป็นของซอแอนหรือว่าบอสบอยบางครั้งอาจจะมีอาจจะเห็นโมเมนต์เงาๆนะครับของบอสบอยก็อย่าลืมไปทักทายไปพูดคุยอย่าให้บอสบอยเหงานะครับเดี๋ยวเหงามาเดี๋ยวจะหน้าตาจะไม่สดชื่นนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าในประเด็นนี้นะครับใครที่มีความคิดแบบนี้นะครับความคิดที่ไม่ดีจะเสี่ยม ให้ทั้งคู่นะครับทะเลาะกันก็อย่าทำเลยดีกว่า ก็เป็นแฟนคลับที่ดีเป็นคนติดตามที่ดีแล้วกันอย่าไปทำอะไรที่มัน ละลาบละล้วงในชีวิตส่วนตัวของทั้งสองคนไม่ต้อง เป็นคนใจดีส่งข้อความอย่างนั้นส่งข้อความแบบนี้ไปให้ทั้งคู่นะครับ เขาทั้งคู่เขารักกันอยู่แล้วนะครับเขาเข้าใจกันดีอยู่แล้วไม่ต้องเอ่อยังไงล่ะไม่ต้องเป็น เอ่อกองแท็กนะครับ <laughs> ไม่ต้องไปเปิดไปสร้างประเด็นและนี่คือโมเมนต์ความน่ารักของทั้งคู่เมื่อคืน หลังจากที่เสร็จงานก็มารับประทานหมูกระทะกันสองคนแบบน่ารักน่ารักแบบนี้แฟนคลับมีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ